วัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง 88 เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกวันนี้พี่มินพามาอัปเดตที่บ้านสวนคลอง10 กม 5.5 นี่เราอยู่หน้าแปลง A33 อันนี้ก็คือแปลงที่ยังว่างใหญ่ที่สุดของโครงการ เพราะว่าโครงการบ้านสวนคลอง10 5.5 กิโลเมตรที่ 5.5 เนี่ย อันนี้สมบูรณ์ก็คือมีถนนกว้าง แล้วก็น้ำไฟก็ผ่านหน้าแปลงเราแล้ว ใครที่สนใจบ้านสวนคลอง10 กม 5.5 ใกล้ตลาดใกล้อำเภอ ใกล้วัด พี่มิ้นก็แนะนำให้คนที่อยากจะมีที่ดินขนาดเขานี้เนี่ยก็กำลังดีกำลังเหมาะที่จะสร้างบ้านเหมาะที่จะปลูกสร้างได้ทันที บ้านสวนคลอง10 กม 5.5 นี้เราพร้อมโฉนดเราก็คือสด แต่ถ้ายังไม่มีเงินสดซื้อ เราก็พร้อมที่จะให้ผ่อน 5 ปี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวพี่มินจะพาไปอัปเดตแปลงต่อๆไปที่อยู่ในโครงการนั้นนี่ก็ยังมีว่างอีกหลายแปลงวันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ